ตอนนี้นะครับผมรถส่งตรงจากอัยเยอร์เวงเบตง เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับกร เอ็ม ซี เอ ครับ เจ้ากรคนนี้แหละครับ รับหน้าที่ในการเอารถของท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนี่ครับ เดินทางขึ้นมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ รถทุกคันที่พี่น้องจะทำการส่งขึ้นมาให้ผมที่จังหวัดเชียงใหม่ เอ็ม ซี เอ ขนส่งหรือเจ้ากรจะรับหน้าที่นะครับ ในการส่งรถคันนั้นเป็นการเฉพาะกิจ ตอนนี้ Klx สองห้าศูนย์ อัยเยอร์เวงเบตง ใต้สุดของประเทศไทยเดินทางมาถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อย ที่สุดแล้วครับ เราทำให้สองคันแล้วนะครับ คันแรกส่งลงไปแล้วนะครับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ คันแรกเวฟร้อยยี่สิบห้าส่งลงไปแล้วนะครับ แล้วเจ้าของเบตงเขาถูกใจเขาเลยส่งขึ้นมาอีกหนึ่งคัน ขอให้ทำการ modify ที เค ดี Enduro Thailand ครับ เรารับคันนี้อีกหนึ่งคัน ผมจะสร้างให้กับพี่น้องภาคใต้ได้ใช้ รอดูครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้พี่สะใจแน่นะครับ ผมบอกไว้คำเดียว รถพี่สะใจแน่นะครับ สเต็ปอ้ำนะครับ สเต็ปสัตหีบเราจะทำให้นะครับ ลงสนามได้เลยครับนะครับ สเต็ปนี้จาก ที เค ดี สำหรับเจ้าของรถนะครับ ที่รับชมการไลฟ์สดอยู่นะครับ รถของท่านอัยเยอร์เวงเบตง เดินทางมาถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อย ต้อมกระชายดำนะครับทำการ record วิดีโอครับ เวลานี้นะครับผม Klx อัยเยอร์เวงเบตง ใต้สุดของประเทศไทย เดินทางมาถึงต้อมกระชายดำแล้วนะครับ โดยการนำส่งจากกร เอ็ม ซี เอ ครับ เจ้ากร เจ้ากรนี่ก็เป็นหนึ่งใน ที เค ดี กับผมนะ ไอ้เจ้ากรไม่ใช้ ซี เอ เอฟ สองห้าศูนย์ อยู่ เฮ้ยกรมีอีกคันนึงทำอยู่ เห็นก็ ที่เอามาส่งอ่ะเอาไปแล้วไปแล้ว เดินท่อแล้ว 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 อ่ะ มา เดี๋ยวก่อนทำก่อนก่อนมีสวิตช์เหรอ สวิตช์อ่ะ ขอ
สตาร์ทบ่ติดนะ
ฮะ
สตาร์ทบ่ติดอะ
มันมันสตาร์ทปฏิเหรอ ลองดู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 ก่อน เช็คก่อน ผมขอเช็คดูรถก่อน มีไฟอ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้ไอ้นี่มาทำงาน ไอ้ปั๊มติ๊กมาทำงาน ต้องไล่ใหม่มังอ่ะเปิดมาปั๊มติ๊กมาทำงานเลยโอเคสำหรับรถคันนี้นะครับ ส่งมาจากอัยเยอร์เวงเบตงนะครับ อ่า ผมทำการทดสอบรถละรถบัติดนะครับเนอะแล้วก็ตะกี้เปิดสวิตช์ปั๊มติ๊กก็มาทำงานโอเคนะครับ ก็ถือว่าทำคลิปนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนที่ทำการรับรถว่ารถของท่าน ตอนที่มาถึงผมสภาพมันเป็นแบบนี้ จากนี้ไปครับเดือนกว่าๆติดตามรับชมรถคันนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าพี่เตรียมสะใจได้ครับ ผมพูดคำเดียวเลย พี่เตรียมสะใจได้นะครับ เดี๋ยวชุดของ ที เค ดี Enduro Thailand ครับเจ็ดทีมงาน จะทำรถคันนี้ให้พี่นะครับอัยเยอร์เวงเบตง รอรับชมครับ